ก็ไม่เอานะ สี่เจห้าแบบนั้นอ่ะ หัดตั้งไอ้วอลไม่เป็นเลยว่ะ ต้นไม้นะครับ ยิบหายแล้วดึกกวนแล้วเนี่ยเนี่ยใต้วอลก็ยังยิ้มเลย อุ้ยแรงจังวะเป็นพี่พันยาก่อน อุ้ยแรงจังวะเนี่ย
First blood.
เฮ้ยแต่มันยิงแรงจังวะยิงแรงจริง อ๋อ บวก damage อ่ะ ไป ไปมาครับ อ่าตรงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมยิง เนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ นี่นี่ครับนี่ นี่ครับตรงนี้ หยิบหายละดันไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเกี่ยวว่ะเฮ้ย เอายาวแรงจริงว่ะ ขอยาก่อน เฮ้ยแรงจริงอยู่นะเนี่ยตายวอดดีอยู่ เจ็บ แต่ตายวอดไม่ทัน เอ็กซ์ดีเสือใช่ไหมเนี่ย โอเคดีเลย มันวางป้อมไม่ได้วะ โอ้ยจะตายแล้วอะไรวะเลยนะ <laughs> จะตายแล้วไปข้างในเลยครับไปข้างในเลยผมไม่ยิงหรอก ฝั่งนี้เลย อยู่คนละฝั่ง โดนเหมือนกันแหละ
First blood.
ก็จะไปปรับ ดี พี ไอ อ่ะเพื่อน ได้ปรับ ดี พี ไอ ยังเนี่ย ได้ปรับ ดี พี ไอ ยัง เอ่อเอาปืนนั้นนะครับปืนฟุตเนี่ยสักอย่างครับพี่ ฟุตอะไรสักอย่างอ่ะ ไอไอปืนก็เล่นได้นะครับไอปืนฟุตอะไรสักอย่างอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ขนาดปืนนี้มากกว่าวะ ที่ไหนครับ อ่าปืนฝั่งนี้เดี๋ยวเขาไปหา ที่ไหนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวจะจะได้จะได้ เฮ้ยหัวดาวหัวอยู่นะ พันพันเกาะก่อนเกาะอะไร กลัวเองจะวิ่งไปแล้วโดน เอ้าแต่ไม่มอง โอ้โห จะตายแล้วเย้ยเรายี่สิบสอง ผมโปรครับผมโปร แล้วของบันได จะตายว่ะ มาเลยครับมา ขา ฝั่งนู้นมา กดสองเมตรเฉยเลยโทษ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  นี่
First blood.
เฮ้ยยิงไหวอยู่นะ ถือว่าดีเพื่อน คือผ่ายละโดนเนี่ย อ๋อไปหลงกดไอ้ มันสับปืนชนกันที่ คนนึงนะ อะไรจะตายแล้วเดินจะตายอย่างเดียวเลยวะ
First blood.
ผมอย่างเดียวคือผมดึงเป็นตัวจี้ไม่เป็นอะประเด็นอะ ดึงเป็นตัวจี้ไม่เป็นอะ ผมจะดึงขึ้นอย่าง อ๋อเรารู้แล้วเราได้ได้ได้คงไม่ถนัดระยะไกลเราเล่นระยะไกลกันไปดีกว่าวะ <laughs> บางคนเขาถนัดระยะไกลแต่ไม่ระยะไกลนะงั้นต้องดูแต่ละคนว่ามันเป็นยังไงกันนะ เฮ้ย <laughs> จะตายเหมือนกันว่ะเฮ้ยอะไร เออ ออกมา มุมไม่ได้วะ นิ่งจะตายแล้วเอาเป็นนะยาก่อน ที่ไหนวะ ที่ฝั่งนี้วะ จะตายแล้ว ระยะไกลดีกว่า
First blood.
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คือมัน damage มันจะแบบยังไงไม่รู้อะ เฮ้ยอย่าใจเล่นเลยเอาให้ห่างซะก่อนครับ ถ้าแพ้ชนะผมก็ขอลงนะ เพื่อนเพื่อน ถ้าแพ้ชนะผมก็ขอลงนะ อุ้ยอะไรวะลนที่วัว นี่ขอขอนี่ก่อนขอนี่ก่อนเป็นหนึ่งวิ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 ่ง เฮ้ยเกาะหายแล้วว่ะเฮ้ย โอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว อุ้ยหมวกเกาะหายเลยว่ะ
First blood.
อะไรวะลูกซองขนาดนี้ยังยิงไกลกันอยู่คู่หัวเฉยเลยว่ะ อุ้ยเหี้ย เกินไป อืมชิบหาย แล้วนายนายอยู่ไทยเดียวกับมัดเหรอเพื่อน ไม่รู้ ก็ไม่รู้ โอ้โหหายแล้ว ผมว่าลูกซองอ่ะเฮ้ยลูกซองไม่ค่อยเก่งกว่าลูกซองอ่ะ โทษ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  ขอวิ่งฝั่ง ฝั่งก่อน เฮ้ยมันมันชุดเองกับพวกมันคล้ายๆกันแบบนี้
First blood.
ไม่ได้มาเลย <laughs> ไม่ได้เลยว่ะ ตัดตัวยับเลย ผมก็ตัวขาวเถือกเลย ครับ งาน คือมันน้อย เฮ้ยชิบหายเลย เดี๋ยวขอบรรยายก่อนบรรยายก่อนไม่ได้ฟังมุมนายดีกว่าวะ มันค่อยแบบกว้างหน่อย มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ค่อยกว้างๆหน่อยเนี่ย นี่ อุ้ย เปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมันต้องมีมุมโอ้ พอแล้วทีนี้ โอเคโอเค ไหนอะ อุ้ย โอเคพันยาเราโอเคพันยาเหมือนกัน <laughs> จะตายมาอะไรวะ เนี่ย ขังตัวเองไว้ เรื่องเนี่ย นี่รู้มาได้ไงอะ
First blood.
โทษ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  โอ้ตอนนี้ ไม่ไหวไหวดูซอเรียนยากอยู่ มาใหม่ดิ โอ้รีบเอาต้องเงียบไป อ่ามาฟังกันนะครับฟัง ซ้ายเราขวานายอ่ะ ก็ระยะไกลดีกว่าวะถ่ายได้แล้ว ข้างนี้เอา ขอบัญชาแป๊บนึง มาอยู่ไหนอ่ะ ระยะไกลมันไม่ไหวระยะไกลวะ
First blood.
อุ้ย อุ้ยแต่บอกไม่ทันวะ วิ่งอยู่นะเนี่ย โอเคเรื่องนี้แล้วพูดอะไรสักอย่างเรื่องนี้ละเรื่องนี้ละไม่ไหว โอเคโอเคยี่สิบพอได้อยู่ ไม่ได้วะ เป็นดีเกิดดีกว่า โอ้ย พันเลือดพันนองครับแป๊บนึง นี่ก็จะจะซองสำหรับไว้ต้องถอยถอย โดนเม็ดหนึ่งว่ะต้องถอยออกไป โดนได้ไงวะผม จะตาย อะไรผมไปกดกระโดดเฉยเลย
First blood.
ไปกดอัดตัวเฉยกดกระโดดเฉยเลย อยู่ได้ไงได้อยู่นะ ถ้าเองปรับไปจะโหดเลยนะจริงๆขนาดไม่ปรับ เราจริงเลย นะต่อแล้วก็ ก็มันจะปรับอันนี้ก่อนนะขอปรับอันนี้แป๊บหนึ่ง มาเลย นะ ปัญญาด่วนปัญญาด่วน เกินยี่สิบสี่เยอะเกิน ไม่ไหวเลยอย่างเงี้ยโอ้ย ต้องรีบกลับไป เลือดผมหมดแล้วเนี่ยขอยาพันชนเกาะก่อนเกิดขึ้นหมดเหมือนกัน ไม่ได้ต้องเล่นฝั่งนู้นว่ะมุมไม่ได้ว่ะ ใต้วอลมัน
First blood.
ไปละ อืม อืม ดี ขาวว่ะ ว่าไปหนึ่งครับผมสัญญาแป๊บนึง ที่ไหน แบบ ปั่นเรือปั่นหอกก่อน <laughs> จะตายยังไม่จะจะตายอย่างเดียวว่ะ
First blood.
อะไร ขอเลือดไม่ไหวว่ะ <coughs> ลูกสองอะไรไม่ไหว